จ้าพี่น้องจ๋าหลังจากที่ติดตั้งส้วมเสร็จได้ประมาณสองอาทิตย์ปลายเนี่ย แล้วช่วงนี้ฝนมันตกหนักเนาะมันก็จะมีกลิ่นขึ้นมา ผมก็เอ๊ะมันเกิดจากอะไรอย่างเนาะก็ล้างส้วมตึงอะไรอย่างสักอย่างแล้วก็เอาปูนมาฉาบปิดตรงนี้หน่อย เราก็คิดว่าอันปูนเหม็นบ่ใจครับพี่น้องจ๋าก็คิดว่าอะไรอย่างเอ๊ะเราก็ไล่ดมเนาะปอโอ้โหแต่ว่านี่นะ พอหากแตก <laughs> นี่พี่น้องจ๋านี่ผมก็คิดว่ามันมาตามรอยร้าวนะผมก็ดมโอ้โหมันมันกลิ่นมันมาอย่างงี้นี่นะดมไล่ดมเอ๊ะมาจากตรงไหนเนาะเสาะหาพี่น้องจ๋าตะวานี่นะพอแล้วโอ้ นี่ เดี๋ยวเจอสาเหตุแล้วโห มันเวลาเราใส่ชักโครกไปเนี่ยแล้วมันต้องมีท่อระบายอากาศครับพี่น้องจ๋าแล้วไอ้ท่อระบายอากาศเนี่ยท่อมันเล็กแล้วไอ้น้ำมันลงมามันรวบพี่น้องแล้วมันก็เกิดการกดอากาศอีกแล้ว <laughs> ระบาย <laughs> อธิบายซะปะโถนี่พี่น้องจ๋าผมก็เลยจากท่อหนึ่งสองท่อท่อสี่หุ่นเนี่ยเปลี่ยนเป็นท่อใหญ่ครับพี่น้องจ๋าขึ้นไปบนนู่นแล้วตอนแรกไม่แค่ต่อมาแค่นี้เนาะ เนี่ยเห็นรอยร้าวไหมครับพี่น้องจ๋าแล้วปูนที่มันวิ่งเนี่ยนะ มันน่าจะเป็นกลิ่นแล้วก็ขึ้นไปตามเนี้ยผมก็คิดว่าตามนั้น ก็เลยเออวันนี้ก็เลยขยายท่อครับพี่น้องจ๋านี่ แล้วก็กลิ่นกับบะหมี่แล้วครับตามหั่นเลยดู <laughs> ลูกทุ่งแต่แต่ก็ยังดีกว่าโหยสอบวิธีแก้สุดยอดท่านใดที่แบบติดตั้งส้วมแล้วมีปัญหาลองดูครับผมว่าอันนี้ก็ใช้ได้แล้วก็ใส่เดี๋ยวต้องใส่ อี เอ็ม อะไรนะไอไอไออะไรนะ ไออะไรนะไอสักอย่างนะไอ ไอแล้วว่าเป็นห้องเป็นห้องอย่างวะ ไออย่าง ไออย่างก็น่าติดอยู่ในเนี้ยแล้วก็เอาใส่ไปให้มันเป็นอันนี้แล้วก็ไม่ก็อันใช้ขี้เถ้าก็แล้วนะใช้หลายอย่างครับพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะต้องลองเรื่อยๆครับเพื่อให้มันมีกลิ่นมันสาบ ตอนนี้ดีขึ้นละจากผมวีเจเสือน้อยบะหมี่นะอยากจะบอกว่าอือหือ สลาแปลงเองได้ นี่ <laughs> พาดูตรงครับพี่น้องจ๋ากล้วยออกเบอร์ ตายโก้นตายพายครับพี่น้องจ๋านี่ ต้นส้มเกี้ยงอ่า ตามนั้นจากผมวีเจเสือน้อยรายงาน <laughs>